สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคมหกหกค่ะ เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาส้ม ทงนากับส้มสวนทุเรียน ที่ปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งหลายเติบอยู่พี่น้อง น้ำหงอจอยแจะ เมื่อวานนี้เราก็ได้ไปซื้อขี้แกบมาไว้พี่น้องหลังจากที่เห็นอัน แกบอยู่ถุงที่เฮาอัน ซื้อต้นพันธุ์มา แล้วอัน คือจังว่าหากทุเรียนมันขึ้นมาอันฟูขึ้นมามันอัน มันคือสิมักแบบนั้นนะคิดว่า มื้อนี้ก็เลย ไปซื้ออันมื้อวานนี้ก็เลยไปซื้อขี้แกบมาไว้ รถหนึ่ง รถอันรถอีรถไถนะพี่น้องแต่ว่าเขาใส่ส่งเล้งรถอีแตกสวดๆฮะ พันห้าร้อยบาท กิโลละ สองบาท สามสิบตังค์ สิเอาอันขี้แกบกับอันนี้แหละพี่น้องมาเป็นตัวซอย อันในการปลูกทุเรียนขี้แกบกับเฟืองนะพี่น้องเอามาอัน รักษาความชุ่มชื้นซอยกัน แต่ว่าอันตอนนี้มันฝนตกมันก็ซุ่มอยู่ดอกพี่น้องอาจสิได้กวาดออก เฟืองนี่ก็ได้ อันขี้แกบก็สิป้าไว้ให้มันเก่าซะก่อนจังซี้นะพี่น้อง ว่าสิใส่ไปนำแหน่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าสิเอาขี้แกบมาเป็นตัวซอยนะพี่น้อง สิเฮ็ดให้มันอันคือจังว่าอยู่ในถุงหั้นนะพี่น้องแต่ว่าอันก็บ่เฮ็ดได้ซ้ำเพิ่นดอกแต่ว่า อันคิดว่าสิเฮ็ดให้มันมีขี้แกบอยู่เทิงๆนะพี่น้อง ยามเราปลูกบักพริกหน้าแล้งๆนี่เราก็เอาขี้แกบ ขุดเป็นร่องแล้วก็เอาขี้แกบใส่คือกันเด้พี่น้อง เพราะว่าอัน ขี้แกบมันก็อันระบายน้ำอยู่มันแต่ว่ามันก็รักษาความ ชุ่มคือกันนะพี่น้อง ก็เลยว่าขี้แกบนี่มันมันคือสิดี คลองนี่ หงหลายขนาดพี่น้อง แต่ว่าคลองใส่ไก่อยู่ทั้งพุ่น ก็สิได้ขุดกล้วยลงไปหั่นแหละนี่พี่น้อง โอ้ขี้ดินเป็นตะมื่นขนาดพี่น้อง ทุเรียนเฮาก็เป็นปลายใหม่ๆ มันถืกลมหลายบ่คือจั่งใดแหละนี่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่พี่น้อง สิตกอีกอยู่ดอกนี่ อันเบิ่งสภาพเลยฟ้าครึ้มแนวนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไฮ่ทั้งลุ่มหันเด้อพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่ลุ่มนี่อีก ซ้ำว่ามีสามไฮ่นะพี่น้อง ไฮ่ไฮ่ที่สามทั้งลุ่มลุ่มสุดๆผุนทั้งกอไผ่ผุนเป็นไฮ่เก่าที่เฮาปลูก ได้ปีหนึ่ง มื้อนี้ก็อันพาพี่น้องมาชมบรรยากาศซื่อๆดอกพี่น้อง บรรยากาศทุเรียนถืกฝนมันซุ่มซื่นขึ้นมา แล้วก็อัน อันเอาขี้แกมนี่มาเป็นตัวซอยจังซี่นะพี่น้อง เฮาก็สิใส่อัน แนวทางก็สิบ่อันเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง ก็สิใส่อัน วัตถุดิบอัน ของธรรมศาสตร์ที่เฮาหาได้ มาซอยนำนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายมื้อนี้ พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ทุ่งไร่ทุ่งนา กับสวนทุเรียนมันสิเป็นไปได้บ่ ร้อยคนนี่ เขาว่าปลูกบ่ได้อยู่ เก้าสิบแปดคนนะพี่น้อง สองคนนะว่าปลูกได้นะปลูกได้ปลูกรอดจังซี่นะ ว่าก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ลองก็บ่ฮู้ ทุเรียนทุ่งนาภาคอีสานอำเภอเขมราฐเฮา ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี่ซะก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ